สวัสดีค่ะเด็กๆ ในสัปดาห์นี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับวันชาติกันนะคะ เอ๊ะ วันชาติคือวันอะไรเด็กๆรู้จักไหมคะ ถ้าไม่รู้จักเดี๋ยวคุณครูจะอธิบายให้ฟังนะคะ
วันชาติตรงกับวันที่ ห้า ธันวาคมของทุกๆปีค่ะ เป็นวันที่เรารำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่ เก้า และยังเป็นวันพระราชสมภพของในหลวงรัชกาลที่ เก้า อีกด้วยนะคะเด็กๆ วันชาติเรียกอีกอย่างหนึ่งนะคะว่าวันพ่อแห่งชาติ ซึ่งตรงกับวันที่ ห้า ธันวาคมของทุกๆปีค่ะ ในหลวงรัชกาลที่ เก้า เปรียบเสมือนบิดาของชาวไทยทุกคน
ทำให้วันนี้มีความสำคัญยิ่งสำหรับชาวไทยค่ะ ต่อไปนะคะเป็นพระราชกรณียกิจของในหลวงรัชกาลที่เก้านะคะ คุณครูจะยกตัวอย่างให้เด็กๆได้ชมกันนะคะลูก หนึ่ง โครงการแกล้งดินค่ะ สอง โครงการปลูกหญ้าแฝกค่ะ สาม โครงการหน่วยแพทย์พระราชทานค่ะ และสี่ มูลนิธิอนันทมหิดลค่ะ นอกจากนี้นะคะ พระราชกรณียกิจของในหลวงรัชกาลที่เก้ายังมีอีกมากมายนะคะเด็กๆ ต่อไปเป็นความสำคัญของวันพ่อหรือวันชาตินะคะ หนึ่ง เพื่อน้อมรำลึกและเทิดพระเกียรติคุณในหลวงรัชกาลที่เก้า สอง เพื่อให้ลูกๆได้แสดงความกตัญญูกตเวทีต่อพ่อ สาม เพื่อให้คนในชาติตระหนักถึงความสำคัญของชาติค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ความกตัญญูที่เราควรทำต่อผู้มีพระคุณกันนะคะเด็กๆ หนึ่ง แสดงความรักต่อท่าน สอง ปฏิบัติตนเป็นคนดี สาม ตั้งใจทำหน้าที่ของตนเอง อย่างเช่นเด็กๆนะคะ มีหน้าที่เรียนหนังสือ เด็กๆก็ต้องตั้งใจเรียนหนังสือนะคะ เพื่อเป็นการตอบแทนบุญคุณผู้มีพระคุณของเด็กๆนะคะ ต่อไปนะคะ สี่ ดูแลเอาใจใส่ท่าน ห้า ช่วยแบ่งเบาภาระงาน หก สร้างความภาคภูมิใจให้ท่านนะคะ ความภาคภูมิใจไม่จำเป็นต้องได้จากสิ่งของนะคะลูก ได้จากการทำความดีของเราก็ได้นะคะ คุณครูหวังว่าเด็กของคุณครูทุกคนนะคะ จะเป็นเด็กดีเชื่อฟังคุณพ่อคุณแม่และผู้มีพระคุณนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ